ดึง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  ดึงดึง
ถึงดื้อ
น้องไม่อึดอัดแล้วน้องใส่หมวก
โดนจับใส่หมวกแล้ว
น้องไม่อึดอัดแล้วคะน้องใส่หมวกอ่ะฮะอึดอัดไหมคะ เอานี้มาให้น้องจับนี่น้องชอบจับอันนิ่มๆนะ
ไหนหลานสาวน้าเหมยสวัสดีพี่ๆหน่อยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีพี่ๆหน่อยสวัสดีพี่ๆหน่อยค่ะ
ค่ะ
ตูจ้าหน่อยตูจ้าหน่อยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับช่องดอกเหมยอามิจังอยู่แล้วนะคะวันนี้อยู่กับหนูยิ้มนะคะวันนี้เราจะมารีวิวการแต่งตัวของหนูยิ้มนะคะหลานสาวน้าเหมยเองนะคะ
จ๊ะเอ อะดิ้งดิ้งดิ้ง อะดิ้งดิ้งดิ้งดังดิ้งดัง
นี่นะคะ ว่าไงคะหลานสาวน้าเหมยหลานสาวของน้าเหมยคนสวยตัวเนี่ยอันนี้นะเป็นชุดแบบเป็นเข้าเซตนะคะไหนลองให้พี่ๆดูหน่อยไหนหนูเอ็นตัวไปด้านหลังค่ะหนูเอ็นตัวไปด้านหลังหน่อยเอาไม่ยอม <laughs> เอา
เอาไว้ เอาเข้าปาก เข้าปากเข้า
เดี๋ยวเล็บน้าเหมยโดนหน้านะ
เข้าปากอย่างเดียวค่ะ อะไรก็เอาเข้าปากค่ะ หนูหม่ำอย่างเดียวเหรอคะ เหรอคะ อะไร
ไม่เชื่อหรอ
ฮะ
น่ะเสียงเรือ
มาหาพ่อเหรอ
ขายหวย <laughs> ขออภัยนะคะเมื่อกี้มีโจรบุกบ้านนะคะ โอเคป่ายจะ2 นาทีละ
อะดึงดึงดึง
ป่ะ
อะดึงดึงดึง
บ๊ายบายพี่ๆหน่อย
บ๊ายบาย
โอเคนะคะที่อยู่ส่งของให้หนูยิ้มกับน้าเหมยอยู่ด้านล่าง description box นะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย2นาที1วิ 2วิ 3 วิบ๊ายบาย
อะดึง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  ดึง